แม่อยู่ที่ไหนก็ทำเดือดร้อนไปซะทุกที่นะครับล่าสุดคนเขมรดันออกมาประท้วงที่เกาหลีใต้ซะอย่างนั้นบอกให้ฮุนมาเน็ตแล้วก็นายฮุนเซนเนี่ยรับผิดชอบที่ขายเกาะกูดให้กับประเทศไทยรวมถึงต้องทวงเกาะกูดคืนกลับมาเป็นของคนกัมพูเจียอีหยังวะก็กลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะพวกงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังสร้างความปวดหัวให้กับรัฐบาลของเกาหลีใต้เขาอยู่นะครับต้องขอย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองเลยนะประมาณสัก40กว่านาทีมันมีสื่อของกัมพูชาที่หลักๆจะเป็นสื่อของฝ่ายค้านได้มีการรายงานข่าวเอาไว้เหมือนๆกันนะครับก็คือมีแรงงานของกัมพูชาราวๆ 3,000 คนหรือว่าราวๆ 1,000 คนนี่แหละซึ่งหลายๆสื่อเขารายงานข่าวเอาไว้ไม่ค่อยตรงกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณหลักพันนี่แหละไม่เกิน 3,000 เขาได้ออกมาชุมนุมที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้โอ้โหเลือกที่ชุมนุมที่เป็นเมืองใหญ่ในเกาหลีใต้ด้วยนะซึ่งข้อเรียกร้องของคนเขมรในครั้งนี้ก็คือเรียกร้องให้นายฮุนเซนแล้วก็นายฮุนมาเน็ต ออกมารับผิดชอบกับเรื่องที่เขาขายเกาะกูดให้กับประเทศไทยนะครับซึ่งนาก็งงๆเหมือนกันนะครับว่าไอ้สองคนนั้นมันขายเกาะกูดให้กับคนไทยตั้งแต่เมื่อไหร่วะมันก็เป็นของคนไทยมาเป็นร้อยๆปีแล้วไม่ใช่หรอสำหรับเกาะกูดเนี่ยรวมถึงมีการเรียกร้องให้ทางฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเน็ตเนี่ยเอาเกาะกูดไปขึ้นฟ้องกับศาลโลกเพราะถ้าจะทวงคืนแบบดื้อๆประเทศไทยก็คงจะไม่คืนกลับมาอย่างแน่นอนลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับเรื่องของเขาพระวิหารนั่นแหละแน่นี่สงสัยจะติดใจนะครับเคยชนะมาแล้วครั้งหนึ่งอะไรๆก็จะเอาขึ้นศาลโลกแค่นั้นไม่พอนะครับการประท้วงครั้งนี้ยังมีการเรียกร้องเรื่องที่ว่านายฮุนมาเน็ตและก็นายฮุนเซนเนี่ยไม่เคยรับฟังเสียงของประชาชนบ้างเลยควรที่จะรับฟังเสียงของประชาชนมากกว่านี้แล้วควรที่จะปล่อยพวกนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เคยถูกจับในก่อนหน้านี้ออกมาเพราะพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะมันเป็นการแสดงออกทางสุจริตเท่านั้นแม่คำคำนี้นี่มันคุ้นๆซะเหลือเกินซึ่งทางสื่อของฝ่ายค้านเขาก็มีการรายงานข่าวเอาไว้แบบนี้นะครับอย่างไรก็ตามถ้าหากเรามาวิเคราะห์จากสิ่งที่พวกเขาเรียกร้องเนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าการเรียกร้องในครั้งนี้มันเหมือนจะเป็นการสอดไส้เท่านั้นเพราะพวกเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเกาะกูดเนี่ยมันเป็นของคนไทยนั่นแหละเพียงแต่ต้องการให้เรื่องเกาะกูดมันเป็นที่ถูกพูดถึงเพื่อที่จะทำให้คนเขมรในประเทศนั้นหูตาสว่างนะครับว่าเกาะกูดมันเป็นของคนไทยมันไม่ใช่ของคนเขมรเพราะในสายตาของคนเขมรเนี่ยเกาะกูดมันเป็นของคนเขมรนะครับเนื่องจากทางรัฐบาลกัมพูชานำโดยนายฮุนมาเน็ตและก็นายฮุนเซนก่อนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยในช่วงเลือกตั้งไม่รู้กี่สิบปีต่อกี่สิบปีนายฮุนเซนมักจะบอกอย่างสม่ำเสมอว่าเกาะกูดมันเป็นของเขมรแกเป็นคนพูดเอาไว้เองนะครับในตอนที่หาเสียง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเกาะกูดกลับมาเป็นของเขมรถ้าหากเลือกเขาเข้าไปเป็นผู้นำเพียงแต่หลังจากที่ได้รับเลือกนะครับแกก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยซึ่งมันก็เป็นเพียงแค่เกมการเมืองที่แกเนี่ยเอาไว้หาเสียงเท่านั้นเพราะถ้าดูตามนิสัยของนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตแล้วถ้าหากเรื่องอะไรที่มันไม่จริงแกจะออกมาดิ้นพล่านในทันทีแล้วถ้าหากก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีไทยอย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารหรือว่าอดีตนายกรัฐมนตรีไทยทักษิณชินวัตรที่เคยบอกว่าเกาะกูดเป็นของไทยแบบ 100% ถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ยนายฮุนเซนแล้วก็นายฮุนมาเน็ตน่าจะตอบโต้ในทันทีแล้วนะครับแต่ทั้งคู่กลับเงียบกันกริบนั่นหมายความว่าพวกเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเกาะกูดมันเป็นของคนไทยซึ่งเรื่องนี้แหละพวกฝ่ายค้านที่เคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศก็เลยเอาเรื่องนี้มากดดันเพื่อที่จะทำให้คะแนนเสียงของนายฮุนมาเน็ตและก็นายฮุนเซนมันตกต่ำลงเพราะเหมือนกับเป็นการหลอกลวงประชาชนตั้งแต่ต้นแล้วก็พ่วงด้วยเรื่องที่นายฮุนเซนไม่เคยเคารพสิทธิมนุษยชนเลยใครที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็จะโดนเอาหัวจับเข้าไปในซังเตคนเขมรที่อยู่ในเกาหลีใต้เขาก็ออกมาเรียกร้องกันประมาณนี้นะครับแน่นอนหลังจากที่มีการประท้วงแบบนี้คนเขมรก็แห่ออกมาแสดงความคิดเห็นกันในทันทีเดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสนับสนุนให้เอาเรื่องของเกาะกูดไปขึ้นกับศาลโลกติดอยู่อย่างเดียวก็คือดูเหมือนกับผู้นำของเราเขาไม่คิดจะทำอะไรเลยขนาดนายกรัฐมนตรีของไทยมาบอกว่าเกาะกูดเป็นของพวกเขาผู้นำของเราก็ยังนิ่งเฉยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้มีกิจกรรมการชุมนุมแบบนี้เกิดขึ้นที่กัมพูชาบ้างเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนรุ่นหลังคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรที่อยู่ต่างประเทศยังกล้าที่จะเสียสละตัวเองออกมาประท้วงเพื่อผลประโยชน์ของชาติขนาดนี้แล้วทำไมเขมรที่อยู่ในประเทศถึงไม่คิดจะลงถนนกันบ้างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะในข่าวเขาบอกว่ามากัน 3,000 กว่าคนไม่ใช่เหรอแต่ดูจากคลิปแล้ว300คนจะถึงหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณมากๆถึงพวกคุณจะอยู่ต่างประเทศแต่พวกคุณก็ไม่เคยลืมว่าพวกคุณคือคนเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามาลองดูกันสิว่านอกจากสื่อฝ่ายค้านของเขมรแล้วจะมีสื่อเขมรรายงานข่าวนี้เอาไว้หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะขำลงข่าวซะใหญ่โตว่ามีคนมาชุมนุมเป็นหลักพันคนแต่เท่าที่ดูจากในคลิปมันไม่น่าถึงนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนพวกนี้มันก็คือไอ้พวกโง่ขนาดไปอยู่ต่างประเทศยังโดนพวกฝ่ายค้านหลอกรู้หรือเปล่าการทำแบบนี้มันสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการประท้วงครั้งนี้ไม่ใช่การเรียกร้องเพื่อผลประโยชน์ของประเทศแต่มันคือการปลุกปั่นให้ประชาชนเขมรในประเทศนั้นเกิดความเข้าใจผิดกับรัฐบาลเพื่อที่อนาคตจะได้เข้ามาล้มล้างการปกครองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตามสถิติแล้วมีคนเขมรที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นประมาณ 60,000 กว่าคนซึ่งถ้าดูจากในคลิปก็รู้ได้เลยว่าพวกคุณไม่ถึง 1% ที่อาศัยอยู่ที่เกาหลีใต้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าผู้ใหญ่ในประเทศไม่คิดจะทำอะไร ก็ต้องพึ่งพาเยาวชนเขมรที่อยู่ต่างชาติแล้วแหละงานนี้คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคนเขมรที่อยู่ต่างชาติมักจะเป็นคนเขมรที่ไม่สามารถอยู่ในประเทศได้เพราะเป็นพวกหัวรุนแรงและเคยขอลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ยุคของเขมรแดงพวกคุณมันก็แค่ลูกหลานของพวกขี้ขลาดที่พอเห็นว่ากัมพูชาเริ่มจะสงบสุขก็มีความคิดที่อยากจะกลับมาแต่เข้ามาไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าผู้ประท้วงไม่ถึง 1% ของแรงงานทั้งหมดที่อยู่ในเกาหลีใต้กำลังทำให้แรงงานส่วนใหญ่ที่อยู่ในเกาหลีใต้นั้นต้องเดือดร้อนเพราะถ้ารัฐบาลเกาหลีใต้นั้นไม่พอใจและตัดสินใจที่จะส่งแรงงานเหล่านั้นกลับประเทศแรงงานเขมรที่ไม่มีความเกี่ยวข้องก็จะโดนส่งกลับมาด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นมืออาชีพของนักข่าว RFA เพราะรายงานข่าวจำนวนคนเวอร์วังมากๆบอก 3,000 คนแต่ดูในคลิปมันไม่ถึง 300 คนจะถึงหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูจากในคลิปมีการขอรับเงินบริจาคด้วยนี่ถ้าพวกคุณเสียสละเพื่อชาติจริงๆทำไมต้องมีกล่องรับเงินบริจาคด้วยหรือมันเป็นเพียงแค่การหาเรื่องขอรับเงินบริจาคเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรที่อยู่ต่างประเทศทำไมถึงชอบยุยงให้คนในประเทศนั้นต้องออกมาทะเลาะกันเองด้วยพวกคุณออกไปอยู่ต่างประเทศก็ถือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคนในประเทศแล้วนี่ทำไมถึงชอบสร้างความวุ่นวายให้ประเทศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสรุปแล้วเกาะกูดเป็นของใครกันแน่นายกรัฐมนตรีไทยเธอกล้าออกมายืนยันว่าเป็นของเธอแต่ทำไมผู้นำของเราถึงไม่กล้าที่จะออกมายืนยันบ้างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนพวกนี้กำลังยั่วยุให้คนในประเทศนั้นออกมาตีกันเองก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ของคนเขมรก็จะแบ่งออกเป็นหลายๆอย่างนะครับบางคนก็ยังคงเชื่อว่าเกาะกูดเนี่ยมันเป็นของเขมรหรือบางคนก็คิดว่าการประท้วงของคนเขมรที่อยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เกมการเมืองที่พวกฝ่ายค้านเนี่ยต้องการที่จะกดดันรัฐบาลกัมพูชาเท่านั้นส่วนบางคนก็คิดว่าการออกมาประท้วงในครั้งนี้มันก็เป็นเพียงแค่แคมเปญที่ต้องการที่จะขอรับเงินบริจาคจากคนเขมรก็เท่านั้นก็จะประมาณนี้นะครับสรุปง่ายๆนะส่วนถ้าหากจะถามว่าแล้วนะล่ะนะรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะก็คิดว่ามันเป็นเพียงแค่เกมการเมืองของพวกฝ่ายค้านนั่นแหละที่ต้องการจะหาแสงให้กับตัวเองนะครับเพราะถ้าหากออกมาประท้วงเฉยๆแล้วก็บอกว่าต้องการกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยปล่อยนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นข่าวดังสักเท่าไหร่เพราะไม่มีคนสนใจนะครับก็เลยจำเป็นต้องเอาเรื่องของเกาะกูดเนี่ยเข้ามาพ่วงด้วยซึ่งก็ถือว่าได้รับความสนใจจากคนเขมรมากพอสมควร ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ